ถ้ำสาริกา สถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยพำนักอยู่ตลอด3 ปีเต็ม เป็นช่วงเวลาที่ท่านได้ประสบเหตุการณ์ลี้ลับต่างๆ มากมาย หนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์ที่กลายเป็นตำนานแห่งธรรมอันลึกซึ้ง เมื่อท่านเดินทางถึงหมู่บ้านใกล้ถ้ำและขอให้ชาวบ้านพาไปส่งที่ถ้ำสาริกา ชาวบ้านต่างทัดทาน วิงวอนด้วยความกลัว พวกเขาเล่าว่า พระที่ขึ้นไปอยู่ถ้ำนั้น ล้วนต้องเจ็บป่วย ล้มตาย ไม่มีใครรอด เพราะมีผีหลวง ร่างใหญ่ยักษ์ คอยเฝ้ารักษาภูเขา และไม่ยอมให้ผู้ใดมีอำนาจเหนือกว่า หลวงปู่มั่นฟังแล้วกลับสงบ ท่านกล่าวว่า อาตมาไม่กลัว แล้วขอให้ชาวบ้านพาไปส่ง คืนนั้น หลังจากภาวนาเข้าสมาธิจิตสงบสว่างออกนอกกาย ปรากฏร่างดำใหญ่ของบุรุษผู้หนึ่ง สูงราว10 เมตร ถือกระบองเหล็กยาว2 วา เดินเข้ามาหา แล้วพูดว่า จะทุบตีให้จมลงดิน ถ้าไม่หนี จะฆ่าให้ตาย หลวงปู่มั่นไม่สะทกสะท้าน ท่านกำหนดจิตถามอย่างสงบว่า จะมาตีอาตมาทำไม อาตมามีความผิดอะไร ถึงต้องถูกฆ่า การมาอยู่ที่นี่มิได้เบียดเบียนใคร ผีร่างยักษ์ตอบว่าเขาเป็นผู้รักษาภูเขาลูกนี้มาแต่โบราณ ไม่ยอมให้ผู้ใดมีอำนาจเหนือกว่า จึงต้องกำจัด หลวงปู่มั่นกล่าวต่อด้วยเมตตาและปัญญา ถ้าท่านว่าเก่ง มีอำนาจจริง ท่านมีอำนาจเหนือกรรม เหนือธรรมไหม ผีร่างยักษ์นิ่งไปแล้วตอบว่า เปล่า
หลวงปู่มั่นจึงกล่าวว่า
พระพุทธเจ้า ท่านสามารถปราบกิเลสที่คอยอวดอำนาจอยู่ภายใน ส่วนท่านที่อวดว่าตนเก่ง ได้คิดปราบกิเลสตัวนั้นหรือยัง ผีตอบว่า ยังเลยท่าน หลวงปู่มั่นพูดต่ออย่างแผ่วเบาแต่มีพลัง อำนาจที่ท่านถืออยู่นั้น ไม่มีฤทธิ์เหนือกรรมและเหนือธรรมได้ ถ้าท่านเหนือธรรมจริง ก็จงฆ่าอาตมาเถิด แต่สำหรับอาตมา ความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว เพราะแม้ท่านไม่ฆ่า อาตมาก็ต้องตายเมื่อถึงกาลของมันอยู่ดี สัตว์โลกทั้งปวงล้วนต้องตาย ไม่มีผู้ใดหนีพ้น แม้แต่ตัวท่านเองที่ยังหลงอวดอำนาจอยู่ในขณะนี้ ท่านก็ยังไม่เก่งกว่ากฎแห่งกรรมได้เลย เมื่อธรรมคำสอนแห่งสัจจะเปล่งออกจากใจอันบริสุทธิ์ของหลวงปู่มั่น ร่างผีใหญ่ยักษ์ก็แข็งทื่อดังหินนิ่งสนิท ไม่อาจขยับเขยื้อน ราวกับถูกแสงธรรมครอบงำไว้หมดสิ้น หลวงปู่มั่นไม่ข่มไม่ไล่ แต่ใช้ธรรมปราบใจผี ด้วยเมตตาอันละเอียดบริสุทธิ์ จนผีร่างยักษ์นั้นอับอาย สลดใจอย่างถึงที่สุด เมื่อธรรมะจบลง ผีตนนั้นก็ทิ้งตะบองลงจากบ่า แปลงร่างจากยักษ์ดำร่างใหญ่ กลายเป็นสุภาพบุรุษผู้สงบอ่อนโยน น้อมกราบลงแทบเท้าหลวงปู่มั่น เอ่ยคำขอโทษด้วยใจสำนึกในบาป และประกาศตนถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ พร้อมปฏิญาณว่าจะคอยดูแลรักษาท่าน และสถานที่นี้ด้วยความเคารพ นับแต่นั้นมา ถ้ำสาริกาก็สงบร่มเย็น ไม่มีสิ่งลี้ลับรบกวนอีกต่อไป ความจริงแล้ว ผีร่างยักษ์มิใช่ผีร้ายอย่างที่ใครเข้าใจ แต่เป็นหัวหน้าแห่งรุกขเทวดา ผู้รักษาภูเขา มีบริวารมากมายทั่วภูเขาและผืนป่าใหญ่ ครอบคลุมหลายจังหวัด โดยมีนครนายกเป็นเขตอาศัย แก่นธรรมจากเหตุการณ์นี้ ธรรมะสามารถปราบอำนาจอันหยิ่งทะนงได้ แม้จะเป็นอมนุษย์ที่มีฤทธิเดชมากมาย ความกลัวตายคือกิเลสที่ใหญ่ที่สุด ผู้เห็นความจริงแห่งธรรมย่อมไม่หวั่นไหว อำนาจภายนอกไม่ยั่งยืน มีแต่ธรรมเท่านั้นที่เหนือกว่าอำนาจทุกชนิด ไม่ใช่ชนะด้วยฤทธิ์ แต่คือชนะด้วยเมตตาและปัญญา ธรรมะไม่เพียงโปรดมนุษย์ได้ แต่ยังโปรดเทวดาและภูตผีได้เช่นกัน นี่คือแก่นแห่งธรรมที่หลวงปู่มั่นมอบไว้ในเหตุการณ์ถ้ำสาริกา ธรรมะที่ปราบผีได้โดยไม่ต้องใช้ฤทธิ์ ใช้เพียงแสงแห่งปัญญาและเมตตาเท่านั้น